ผมจะมา พามาดู PA buy H1 นะครับ พามาดู PA buy H1 นี่ครับ PA buy ครับเราก็หาเป็นการ back test นะครับทำเทปสีขึ้นมา
4 ชั่วโมง
นี่ครับ PA buy เราก็หาไว้อย่างเงี้ยนะครับ หาไว้ เป็นการกลับตัวครับ เป็นการกลับตัวของกราฟนะครับ ขึ้นเลยครับ และตอนนี้ก็เป็น PA buy เหมือนกัน เราก็ทำแถบสีไปเลย ให้เรามั่นใจ ขึ้นนะครับ อย่างนี้ก็ใช่ครับ อย่างนี้ก็ใช่ PA buy นี่ก็ PA buy เห็นไหม PA buy เยอะมากเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ PA buy ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ PA buy ครับตัวนี้ เพราะว่าเกิดแท่งเขียว2แท่งขึ้น เห็นไหมทุกคนมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ขึ้นเลยครับเนี่ยดูดิ มันขึ้นยาวเลยตอนนี้ คือการสอนหา PA นะครับทุกคน วันนี้ก็แค่พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ